Hey, all right. Oh. The sky is blue, the sun is high. Sitting here on my own. I think of you, you're on my mind.
เดี๋ยวลินาลิคุรอคุณครูมานะคะ เรียนพิเศษ นี่มารู้ให้ลงมาแล้วว่ามาจะรอดูว่าจะมีฉี่ตามมุมบ้านไหม เพราะหนูคือตัวการ เข้าใจไหม ห้ามฉี่แล้วนะรู้ยัง หนูไม่อยู่อยู่ข้างบนหลายวันเนี่ยมาหมาไม่เคยต้องทำความสะอาดเลย ไม่ใช่มารุคนเดียวนะคะ รวมถึงลูน่าด้วย นี่นะเรียนเสร็จแล้วนะ แล้วทีนี้จะไปเล่นบ้านเพื่อนใช่ไหม
うん、まだ。
เอายังเหรอ ไปกี่โมง ลองมัดผมดิลูก อืม น่าจะได้ละมั้ง เออ ได้แล้วได้แล้ว เออ โอเค แต่มันต้องหวีหน่อยไหม ข้างบนมันแบบมันเป็นอย่างเงี้ย หนูมัดผมดีกว่า ปล่อยผมมันดูแบบ เออ น่ารัก <laughs> คือช่วงนี้กำลังติดฟังเพลงเนี้ย มาชิโร่ ของฟูจิคาเซะนะคะ คือเขาก็มีเพลงดังหลายเพลงอะ แต่ว่าชอบเพลงนี้สุด <laughs> หนูเห็นนกนางแอ่นมาเหรอ เขาจะกลับมาทำรังที่บ้านเราเหรอ เมื่อกี้เขามาตรงนี้เหรอ ไม่อะ เขามาดูลาดราวมั้งว่าจะมาที่นี่ อุ้ยนี่ไงนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยอุ้ยตรงนั้นหรือเปล่า น้องคนนั้นหรือเปล่า เออเล่นเกมขับรถอยู่นะเลโอ เลโอวันนี้เดี๋ยวเพื่อนมา เราก็เลยจะไม่ได้ไปไหนกันนะ ส่วนลินาเพื่อนก็เล่นอยู่ข้างล่างอยู่ค่ะ นี่ขู่ไม่มีเพื่อนมาแต่ก็เล่นเกม นี่เขาเล่นเกมพวงมาลัยอะไรลูก พวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายใช่ไหม เขาเล่นเกมพวงมาลัยอยู่ด้านซ้าย เขาเลยบอกว่าถ้าไปขับรถแบบตามพวกอเมริกาอะไรเงี้ย เร็วจะขับได้ เพราะว่าชินกับในเกม ว่างั้น มามาขับไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลย แต่คือมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนขับรถจริงใช่ไหมอะลูก อืม อ้าวแล้วเราจะรู้กฎได้ยังไงอะ หนูเปิดไฟเลี้ยวหรือยังเนี่ย ไม่ทำตามกฎหมายหรอหรืออะไร แต่เลโอแบบอยากเป็นคนขับรถบรรทุกเพราะว่าเล่นเกมนี้หรือเปล่า ที่มีช่วงหนึ่งหนูบอกว่าอยากขับรถบรรทุก ฮะ แบบอยากมีบริษัทรถบรรทุก แต่จริงๆคนขับรถบรรทุกอะเงินดีในญี่ปุ่นเพราะว่ามันถือว่าเป็นงานที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็เป็นงานหนัก สนุกเหรอ มันเหมือนมาหมาขับรถแล้วหมาก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆอะเหมือนเรามาเล่นขับรถเหนื่อยๆหรอหรืออะไร <laughs> เออแต่หนูแบบยังไม่ได้ขับรถจริงไงอาจจะรู้สึกว่าเออขับรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยสนุกก็ได้ นี่ที่เท้าก็มีนะคะเป็นคันเร่งกับเบรก ก็พูดง่ายคือแบบเออจำลองการขับรถเลย นี่คุณหนูเล่นเกมอะไรอยู่อ่ะ อ้าวไม่ได้เล่นเกมเหรอ อ๋อนี่หูเขา นั่งดู YouTube แล้วเขียนอะไรไว้ที่มืออ่ะ อ่ะฮันน่ะฮันน่ะฮันน่ะ ระหว่างที่เลโอเล่นกับเพื่อนลีนาเล่นกับเพื่อนน่ะ วีกับลิคุจะเดินไปคาเฟ่แถวบ้านกัน หนูอันนี้เขาปลูกอะไรอ่ะลูก อ๋อปลูกไดกรุงก็คือหัวไชเท้าอ่ะ เนี่ยบ้านที่สร้างใหม่ๆอ่ะส่วนใหญ่สีดำหมดเลยอ่ะเขาต้องเลียนแบบบ้านเราแน่เลย <laughs> ก็บอกลูกไปอย่างนี้ <laughs> เนี่ยนะคะเป็นที่ดินโรงพยาบาลเก่า แต่ก่อนเราก็เคยเห็นแล้วแหละเขาประกาศขายแต่ว่ามันเล็กเกินไป เพราะเขาแบ่งซอยที่ดิน วันนี้คืออากาศดีมากประมาณยี่สิบกว่าองศานะคะ แบบเนี่ยใส่เสื้อชุดแบบเลริคุได้เลยค่ะไม่หนาวเลย แล้วก็อันนี้ค่ะร้านขนมปัง หรือเราจะลองมาซื้อกันดีขากลับ แล้วก็นู่นค่ะตรงนู้นตรงนู้นร้านขนมปังอะ ร้านขนมปังที่เออ คนเป็นแบบเออเป็นผู้พิการออทิสติกอะไรเงี้ยเป็นคนทำงานอยู่ในนั้น อันนี้เขาขายอยู่นะเนี่ย นี่ถึงแล้วค่ะชื่อร้านอะไรนะลูกนัสบีนัสบี ที่เราเคยดูในทีวีว่าเขาแบบออกรายการสักอย่างนึงเราอยากมาชิมเฮ้ยแต่เขาแบบทำไมร้านเปิดอยู่ปะวะ เฮ้ยเปิดอยู่เปิดอยู่ใช่ไหมอะ ป้ายน่ารักนะเข้ากันเข้ากันเปิดประตูเลยลูกเข้าไปดิ น่ารักนะ ก็คืออาหารคาเฟ่นะคะเป็นแบบน้ำแล้วก็มีแบบ French toast อะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยน้ำน่ารักนะครีมโซดาไม่ได้แพงด้วยนะเนี่ย เมลอนโซดาห้าร้อยเยนโอเคถือว่าราคาใช้ได้ <laughs> French toast อันนี้ก็น่ากินนะไข่สักอย่าง แล้วก็เป็นแบบอ่าแซนด์วิชต่างๆเนาะ อันนี้อะไรไอติมก็น่ารักดี กินอันนี้ดีไหมเนี่ย อันนี้มันเป็นเซตอาหารกลางวันค่ะเนี่ย แต่มันไม่ทันแล้วว่ามันบ่ายสองทันไหมเนี่ย บอกให้ไปตัดผมอยู่ <laughs> ผมมันยาวแล้วจริงๆ ไปตัดร้านใหม่ไหม ให้หนูเลือกเองเลยร้านไหนก็ได้ ให้หนูเลือกร้านเอง หาในเน็ตมาเลย เดี๋ยวมาพาไป ร้านเขาเก๋นะ ข้างในมันมีช่องช่องแสงอะค่ะ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นัสบีนี่มันมาจากคำว่าอะไรหรอ อร่อยเหรอ หนูกินไหมล่ะ หรือให้มากิน กินได้เขาไม่ว่าอะไร <laughs> ใครจะไปว่าหนู มันเป็นซุปที่ให้มากับอาหารที่วีสั่งนะคะ เนี่ย เก้าอี้เขาก็แบบเออมีหลากหลายแบบ โต๊ะก็หลากหลายแบบ อ่ะ ของนิคุน่ากินมากอ่ะ อร่อยไหม อืม อร่อย อันนี้ของมีนะคะ คืออะไรนะจำชื่อไม่ได้ โมโกโลโกเอไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็เอาอันนี้ไปจ่ายนะคะ เท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> แต่รสชาติอาหารคือรู้เลยว่ามีความพิถีพิถันนะคะ เช่นเมลอนโซดาเนี่ยมันไม่ใช่น้ำเมลอนที่แบบเหมือนซื้อมาตามทั่วไปอะค่ะ รสชาติมันต่างจากทั่วไปหรือว่าพวก dressing ของสลัดเนี่ยก็เหมือนทำเองอะ แล้วตัวไอติมวานิลาคืออร่อยมาก เขาเลือกยี่ห้อไหนมาเนี่ย อยากรู้เลยอะ อยากซื้อกลับบ้าน ชื่อป้ายเขา เขาทำป้ายใหม่นะ แต่ก่อนไม่ใช่ป้ายเนี้ย Home Cafe Nasubi หรือว่า Natsube เฮ้ย เขาชื่ออะไรอะ Natsube หรือ Nasubi เบะเหรอ
ナスベだ。
Natsube ไปเปลี่ยนชื่อเขาเฉย อันนี้มากินกันสองคน สามพันสี่ร้อยเยนนะ
つまり、
อ่ะ เดินกลับบ้านกัน อุ้ยร้อนเลยอ่ะ ทำไมวันนี้มันร้อนอ่ะ
えパンのお店がある。
เดี๋ยวเราจะแวะร้านขนมปังข้างหน้าเนี่ย ที่เราเคยมาซื้อกับเลโอเมื่อนานมาแล้ว แล้วกินไปแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยอร่อยปะ
でもさ、あそこにさ、なんか高い車が行った。
แต่ว่า คน คนเนาะ คนเขามากินกันเยอะ เราก็เลย อ่ะ เราลองซื้ออีกรอบนึงสิ หรือเราจะแบบยังไง <laughs> ทำไมเราถึงไม่ซื้อ ทำไมเราไม่อร่อย <laughs> แต่มันเป็นแบบขนมปังลับมากเลยอะ แล้วคนเขารู้ได้ยังไงว่าร้านนี้ขายขนมปัง แล้วทำไมคนมาซื้อตลอด หรือเขาไปลงในเว็บไซต์หรือว่าในนิตยสารอะไรแต่เราไม่รู้อะไรอย่างงี้ป่ะเนี่ย เห็นดอกอันเนี้ยหลายที่เรากำลังบานอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักน่ารัก สวย นี่ลูกเข้าเข้าทางนี้เลยหรือประตูเขาเนี่ย อ่านชื่อร้านสิ ร้านอะไรอ่ะ ปังยะอะไรนี้อะไรลูก เปิดประตูเข้าไปเลย หนูเปิดเลย มีคนอยู่ข้างใน อ้าว เขาเขาปิดแล้วมั้งเขาไม่ได้เปิดมั้ง ฮะ เอ๊ะ ไม่มี สรุปไม่มีขายแล้วหมดแล้ว แล้วแบบมีมีป้ายด้วยนะแต่มองไม่เห็น ป้ายตรงนั้นเล็กมากเขียนว่าหมดแล้ว อะไรอ่ะ <laughs> แต่คือร้านเขาก็แบบป้ายมินิมอลมากเกินไปนะคะ จนแบบดูไม่ออกว่าแบบ เอ้า เปิดปะเนี่ย ขายไหมเนี่ย ก็ไม่รู้ ริคุเนี่ย ถ้าหนูเลี้ยวตรงเนี้ยไปจิวกักเซ ไปโรงเรียนเลโอ เดินตรงไปทางเนี้ย ตรงที่มีคลองตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้ก็บ้านใหม่เขาก็ทำสีดำเห็นไหมคะ สังเกตแถวเนี้ย ใครสร้างบ้านใหม่สีดำหมดเลย ส่วนบ้านหลังนี้ที่เคยนึกว่าเป็นบ้านร้างมาตลอด วันนี้ อ้าว เห็นคุณยายเดินอยู่ข้างใน สรุปไม่ร้างหรอกเหรอเนี่ย แต่ตรงนี้นี่น่าจะเป็นที่เกษตรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็กลับบ้านมานั่งทำงานกันต่อนะคะ เวลาแต่ละวันผ่านไปเร็วมากเลย เหมือนยังไม่ทันทำงานอะไรให้เสร็จเลย ใจเย็นอีกแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวป้าป๋าก็กลับมาบ้าน แต่พรุ่งนี้วันอาทิตย์ป้าป๋าหยุดนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนอะไรยังไงกัน แต่เราก็จะมีน้องคนเดิม น้องคานอยู่ตรงนี้เสมอ
I will do. I'm telling you, the sky is blue, the sun is high. I'm sitting here on my own. I think of you, you're on my mind, you know. To me, that's alright. Green grass on my neighbor's lawn. Maybe I should take a stroll. And to me, that's alright. Ba-da-ba-da-ba-da. You know, to me, that's alright. You know, to me, that's alright.
นี่นะทำไมเสื้อมันเปื้อนอย่างนี้หนูไปทำอะไรมา ทำอะไรมา
絵の具。
โอ้ยทำไมหนูต้องใช้เสื้อตัวนี้วาด ไปเอาเสื้อเก่าๆมาวาด ไปซื้อใหม่เถิด
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะ じゃあね。
The sky is blue, the sun is high. Sitting here on my own. I think of you, you're on my mind, you know. To me, that's alright. Green grass on my Neighbor's lawn. Maybe I should take a stroll. And to me, that's alright. To me, that's alright. Ah.